เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากดูรายการ Youth with You 2 รอบ Final นะคะ ตอนสุดท้ายจบไปแล้วนะคะ มีใครบีบคั้นหัวใจกันบ้างเอ่ย แล้วก็มีใครรู้สึกใจหายกันบ้างไหม แหม แอดเองรู้สึกใจหายนะคะ เพราะว่าดูรายการนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ 5 เดือนแล้วนะ ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ที่ทำข่าวนะ เกี่ยวกับน้องลิซ่าไปที่เมืองจีนนะคะ แล้วก็มีเหล่าบรรดาแม่จีนเนาะมารอรับกันที่สนามบินนะคะ มีบางคนถึงขั้นกับต้องไปปีนต้นไม้นะคะ รอที่จะได้เจอกับน้องลิซ่านะ ซึ่งตอนนั้นก็โอ้โหทำข่าวก็สนุกมากเลยนะคะ กับการไปมาไปมาของน้องลิซ่าเนาะระหว่างเมืองจีนกับเกาหลีนะคะ แต่ก็นั่นแหละพอโควิดเข้ามานะคะ ก็เลยทำให้เธอไม่ได้บินเข้าไปอีกนะ แต่สุดท้ายค่ะรายการก็ดำเนินมาได้เป็นอย่างดีนะ เพราะว่ามีการใช้การสอนแบบออนไลน์เนาะ แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะ ถือเป็นตอนสุดท้ายนะคะ ที่จะต้องมีการคัดเลือกค่ะ ให้เหลือเพียงแค่ 9 คนนะคะ และนี่ก็คือ 9 คนสุดท้ายนะคะ ที่จะได้ไปเดบิวต์ต่อนะคะ ในวง The Nine ค่ะ ก็แน่นอนค่ะ พอรายการจบนะคะ น้องลิซ่าก็มีการไปอัปเดตเว่ยป๋อนะคะ โดยเธอค่ะ ก็มีการขึ้นแคปชั่นค่ะ บอกว่าขอแสดงความยินดีนะคะ กับคนที่ได้เข้ารอบนะ รวมถึงนะคะ ขอบคุณรายการด้วยนะคะ ที่เชิญเธอค่ะ เข้าไปร่วมรายการนะคะ แล้วก็ทำให้เธอค่ะ ได้พบกับเหล่าบรรดาสาวๆที่น่ารักเหล่านี้นะคะ รวมถึงเธอก็ยังบอกด้วยนะคะ ว่าทุกคนนั้นทำงานกันอย่างหนักมากนะคะ ตลอด 5 เดือนที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็มีการบอกด้วยนะคะ ว่าพวกคุณทุกคนค่ะ ยอดเยี่ยมมากในคืนนี้นะคะ ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวพวกเธอค่ะ แล้วก็ยินดีนะคะ กับ The Nine ในการเดบิวต์นะคะ แถมยังบอกอีกด้วยค่ะ ว่าหวังว่านะ สักวันหนึ่งเนี่ยจะได้พบกันนะคะ บนเวทีที่ใดสักที่หนึ่งค่ะ แหมก็มาจากหัวใจของเราซือเลยเนาะ เราซือก็มีน้ำตาซึมไปหลายรอบนะ เมื่อจะต้องแบบว่านะ คัดเลือกใครอะไรอย่างนี้นะ ก็สรุปสุดท้ายนะคะ ก็ได้มา 9 คนค่ะ แล้วก็น้องลิซ่าเองนะคะ ก็มีการมาอัปเดตทั้งรูปในเว่ยป๋อแล้วก็ใน IG ด้วยนะคะ ส่วนขาของเธอก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิมค่ะ ขายาวๆค่ะ แอดก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ เป็นอัปเดตล่าสุดนะ รายการจบไปแล้วนะคะ มีได้เดบิวต์ 9 คนค่ะ เป็นไงบ้าง ถูกใจหรือเปล่า ยังไงก็ลงมาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ ก็มาอัปเดตข่าวสารให้ทราบค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า